อ่ะสวัสดีค่ะเด็กๆเจอกับครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำงานศิลปะกันนะคะอ่ะก่อนอื่นที่เราก่อนที่เราจะมาทำงานศิลปะนะคะ เด็กๆคุณครูจะให้เด็กๆดูนะคะ รูปธงชาติไทยก่อนนะคะธงชาติไทยของเรานะคะจะมีทั้งหมดสามสีใช่ไหมคะมีสามสีครูพาบอกไปแล้วนะคะว่าแต่ละสีเป็นอย่างไรบ้างมีสามสีห้าแถบใช่ไหมคะแถบบนสุดคือสีแดงนะคะต่อไปก็เป็นสีขาว ต่อไปเป็นสีน้ำเงิน สีขาวแล้วก็สีแดงใช่ไหมคะมีห้าแถบนะคะอ่ะทีนี้เรารู้จักธงชาติไทยกันแล้วนะคะต่อไปให้เด็กๆหยิบใบงานของเด็กๆขึ้นมานะคะเสร็จแล้วให้เด็กๆเปิดไปหน้านี้นะคะหน้าธงชาตินี้นะคะเดี๋ยวเราจะฉีกตัดปะภาพกันนะคะอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะเด็กๆอ่ะให้เด็กๆเปิดมาหน้านี้นะคะใบงานหน้านี้นะคะเด็กๆเห็นไหมคะเป็นรูปธงชาติไทยนะคะก่อนอื่นนะคะเด็กๆก่อนที่เราจะทำงานกันให้เด็กๆเขียนชื่อก่อนนะคะเขียนชื่อแล้วก็ชั้นของตัวเองวันนี้เราจะฉีกตัดปะภาพธงชาติไทยกันนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือกระดาษนะคะสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะสีขาวเราไม่ต้องใช้ค่ะเพราะว่ากระดาษของเราเป็นสีขาวอยู่แล้วนะคะอ่ะต่อไปก็คือกาวค่ะเด็กๆนะคะคุณครูจะใช้เป็นกาวน้ำแต่ของเด็กๆจะเป็นกาวลาเท็กซ์ใช่ไหมคะอ่ะใช้ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็แปรงสีฟันนะคะเก่าๆนะคะเอามาทำอะไรคะเอามาจุ่มกาวแล้วก็ป้ายค่ะมือเราจะได้ไม่เปื้อนนะคะอ่ะทีนี้ขั้นแรกเลยค่ะเราจะทำตรงแถบบนสุดนะคะแถบบนสุดสีอะไรคะ สีแดงใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆก็ ทากาวลงไปก่อนนะคะทากาวลงไปก่อนเลยนะคะสีแดงแถบบนสุดเลยนะคะอ่ะสีแดงนะคะทีนี้กระดาษเนี่ยค่ะเด็กๆมันจะมีแนวของมันนะคะให้เด็กๆลองฉีกดูก่อนนะคะถ้าฉีกปื๊ดมาอย่างนี้เนี่ยมันถ้ามันเป็นอย่างนี้แสดงว่ามัน ไม่ใช่แล้วนะคะ อ่ะถ้ามันถ้าฉีกมาอย่างนี้นะคะเด็กๆถ้ามันฉีกขาดมาอย่างนี้แสดงว่าเป็นแนวของมันนะคะให้เด็กๆฉีกกระดาษเป็นเส้นๆก่อนนะคะเป็นเส้นๆอย่างนี้ก่อนแล้วก็ค่อยๆแปะค่ะเด็กๆเห็นไหมคะค่อยๆแปะนะคะค่อยๆแปะ เราไล่ก่อนนะคะค่อยๆแปะลงไปให้สวยๆค่ะลูกแปะอย่าให้เห็นกระดาษพื้นสีขาวเลยนะคะมันจะสวยมาก อ่าเด็กๆก็ค่อยๆแปะไปนะคะ แปะให้ตลอดเลยนะคะลูก แปะให้ตลอดแนวไปเลยนะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แปะอย่าพยายามอย่าให้มันเห็นสีขาวอะค่ะลูก อ่ะ คุณครูก็จะแปะไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะแปะให้ดูให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ นิดเดียวก่อน แถบละนิด แถบละนิด แถบละหน่อยก่อนนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ อ่ะ ทีนี้สีแดงนะคะ มันจะอยู่แถบบนสุดกับแถบล่างสุดใช่ไหมคะ นี่แถบบนสุดกับแถบล่างสุด พอเด็กๆทำแถบบนสุดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็มาทาข้างล่างสุด เลย เพราะว่าเราก็จะได้ใช้กระดาษสีเดียวไปเลย ฉีกไปทีเดียวเลยใช่ไหมคะ หรือว่าถ้าเด็กๆ ถ้าเด็กๆไม่อยากฉีกไปแปะไปนะคะ เด็กๆก็ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆไปก่อนนะคะ ดิฉีกเป็นชิ้นเล็กๆใส่ ภาชนะใส่ถ้วยใส่กล่องใส่อะไรรอไว้ก่อนนะคะ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆไว้ก่อนอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็เอามาแปะนะคะ เอามาแปะ ค่อยๆแปะไปนะคะ ส่วนตรงกลางนะคะ นี่ เห็นไหมคะ สีแดงจะอยู่บนสุด แล้วก็จะอยู่ล่างสุด เด็กๆแปะให้ตลอด แนวเลยนะคะ ตลอดช่องนี้เลยนะคะ ตลอดแถบนี้เลยนะคะ ส่วนชั้นแถวที่สองจะเป็นสีขาวเราไม่ต้องแปะนะคะ เพราะว่ากระดาษของเราเป็นสีขาวอยู่แล้ว ตรงกลางนี้นะคะจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ให้เด็กๆทากาว แล้วก็ใช้กระดาษสีน้ำเงินนะคะ ใช้กระดาษสีน้ำเงินแปะลงไปนะคะ อ่าเด็กๆก็ทำไปพร้อมคุณครูได้เลยนะคะ เด็กๆทำไปพร้อมคุณครูได้เลย นะคะ ใช้กระดาษสีน้ำเงินแปะลงไปค่ะ อ่ะ นะคะ นี่ เห็นไหมคะ อ่า เห็นไหม นี่ เป็นสีน้ำเงินนะคะ อ่ะ เด็กๆค่อยๆนะคะ เด็กค่อยๆ ค่อยๆแปะลงไปนะคะ เด็กๆค่อยๆแปะลงไป นะคะ สีน้ำเงิน นะคะ เห็นไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ เด็กๆก็ทำไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ อ่ะ เด็กๆคะนี่คุณครูเสร็จแล้ว แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ เราจะได้ธงชาติไทยนะคะ จะมีทั้งหมดสามสี สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน แต่จะมีทั้งหมดห้าแถบนะคะ ก็คือนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ธงชาติไทยนะคะ หรือที่เราเรียกว่าธงไตรรงค์ของเรานั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ อ่า วันนี้นะคะ คุณครูไปก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ